สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกม ทริคเตอร์ นะครับ วันนี้นะครับเก้นก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับระบบบอทขุดในเกม ทริคเตอร์ นะครับบางเซิร์ฟก็มีบางเซิร์ฟก็ไม่มีนะครับ วันนี้เป็นตัวอย่างของเซิร์ฟ my trickster นะครับเดี๋ยวจะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับ อย่างแรกนะครับที่เราต้องเตรียมนะครับก็คือ status ค่า DA ของเรานะครับ ควรมีที่ 90 ขึ้นไปนะครับเพราะว่า status DA นะครับจะช่วยให้เราขุด เจอไอเทมแน่นอน 100% นะครับ ทุก map เลยในเกม ทริคเตอร์ นะครับก็ ถ้าเกิดเราขุดแล้วไม่เจอไอเทมนะครับ มันจะเสียค่าทนทานของสว่านฟรีนะครับ แล้วก็ไม่ได้ EXP ของค่า Level แล้วก็ TM ด้วยนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่จะขุดใน map ทะเลทรายแล้วเอา TM นะครับไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะครับหรือว่าใครที่เล่น กราฟ เซนซะเยอะนะครับ ก็จะมีค่า DA ติดตัวเยอะหน่อยนะครับหรือว่าใครที่เล่น Fox เนี่ยก็อัพ status เป็น DA ล้วนอยู่แล้วนะครับทำให้เราขุดเจอไอเทมแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครเป็นสายอื่นเหมือนเก้นนะครับ ไม่ได้อัพกราฟไปลงเซนเลยนะครับ ก็จะต้องทำเซต DA 90 ขึ้นไปนะแต่สำหรับใครที่จะมาขุดเอา TM แค่ทะเลทรายไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้เก้นแนะนำให้ทำไว้ก็ดีนะครับ ข้อที่2นะครับ ตัวละครของเพื่อนๆนะครับ ต้องมีเลเวล100 ขึ้นไปนะครับเพราะว่าเราจะใช้เป็นสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับ น้องดิวบอยนะครับเลเวล100นะครับ ตัวนี้ซื้อได้ที่ My Shop ได้เลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามี 2 ตัวนะครับ ก็คือตัวเลเวล200 แล้วก็เลเวล100 นะครับ เก้นแนะนำให้ซื้อแค่เลเวล100 ก็พอนะครับ เพราะว่าเราจะได้ค่า status เพิ่มขึ้นนะ ถ้าเราซื้อเลเวล200 แต่ว่า เราซื้อแค่เลเวล100 ก็พอนะครับ เพราะว่าค่า DA ของเราก็น่าจะถึง 90 กัน ถ้าใครทำเซต สำหรับจะไปขุดตาม map ต่างๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ถึง 90 ก็ซื้อเลเวล200 ก็ได้นะครับแล้วก็ ถ้าเราออฟไลน์นะครับ มันก็จะนับเวลาของน้องนะครับก็คือถ้าเราซื้อน้องมาปุ๊บกดรับเข้าไปในกล่อง มันจะนับเวลาทันทีนะครับ 24 ชั่วโมงนะอย่างของเก้นตอนนี้เหลืออยู่ 13 ชั่วโมง 44 นาทีนะครับถ้าเราออฟไลน์หรือว่าไม่ได้เล่นเกมนะครับ มันก็จะจับเวลาไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ 1 วันนะครับ ถ้าน้องหมดเวลานะครับ เพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับเราสามารถมาต่อเวลาได้เลยตามMy Shop เอ้ยไม่ใช่ My Shop ตามร้านค้าของแต่ละเมืองได้เลย อันนี้เป็นตัวอย่างใน Paradise นะครับก็มาคุยกับ NPC นะครับ แล้วลากน้องนะครับเข้าไปเลยนะครับ เลือกระยะเวลาในการเติมนะครับ มันมีอันเดียวเนาะใน choice ก็คือ 15 วันนะครับ15 วันใช้คูปอง Rechange คูปองนะครับ 100 ชิ้นนะครับ100 ชิ้นซื้อได้ใน My Shop เลยนะครับ นี่เกณฑ์หาคูปองก่อนนะครับ นี่นะครับคูปอง 100 ชิ้นนะครับ ก็คือแพ็ค 90 บวก 10 ก็คือได้โบนัสแถม 10 คูปองนะครับ อยู่ที่ 4,000 point นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เซิร์ฟที่เพื่อนๆเล่นด้วยนะครับก็คือน้องเนี่ย 1 วันราคาอยู่ที่ 2,500 point นะครับถ้าเราซื้อคูปองมาต่ออายุน้องนะครับ ก็จะได้ไปเลย 15 วันนะครับ โดยที่เสียไปแค่ 4,000 point เองนะครับ คุ้มมากๆเลยนะ ถ้าใครที่น้องหมดเวลานะครับ ก็มาต่อเวลาได้ที่ NPC เลยนะครับ ข้อที่ 3 นะครับ สว่านนะครับที่แนะนำนะ ก็จะมีหลักๆอยู่ 2 อันนะครับ คือสว่านแท้งนะครับถ้าสมมติว่าใครเลเวล 100 ก็มาซื้อ อันนี้นะครับเลเวล 60 ได้เลยนะครับ ความทนทานอยู่ที่ ขุดได้ 2,200 ครั้งนะครับก็เป็นสว่านที่คุ้มนะครับ ซื้อไปก็คือขุดได้ยาวๆนะ ถ้าใครจะขุดที่ทะเลทรายเนี่ย เราจะได้ เลเวลไวมากๆนะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือ Speed นะครับ เป็นสว่านที่ จะขุดเร็วขึ้น เพิ่มความเร็วในการขุด 30% เลยนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับใครที่ไปปล่อยบอทตาม map quest นะครับ จะเอาไอเทม quest หรือว่าจะเอา ไปขุดตามเหมืองนะครับ ก็แนะนำเป็นสว่าน speed นะครับ ก็จะได้แค่ความทนทาน 1,800 ครั้งก็จริงนะครับ แต่ว่าราคาเท่ากันก็เลือกตามความเหมาะสมนะครับ อย่างถ้าใคร ปล่อยบอทที่ทะเลทรายเหมือนเก้นนะครับ เพราะว่าเราเน้นเอาเลเวล TM นะครับ แบบเก้นนะ เก้นก็จะซื้อมาเยอะๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราหมดมันจะเปลี่ยนให้เองอัตโนมัติ แต่ว่าต้องเป็นสว่านชนิดเดียวกันนะครับอย่างของเก้นก็หมดไปแล้ว 3 อันนะครับ มันก็เปลี่ยนให้เก้นอัตโนมัติตอนที่เรา ปล่อยบอทเลยนะครับ แล้วก็มีสว่านของสายประหยัดด้วยนะครับ ซื้อได้ที่ NPC เลยนะครับก็จะมีความทนทานที่น้อยลงมาหน่อย แล้วก็ลกช่องหน่อยนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องซื้อหลายอัน แล้วก็มันขุดช้านะครับ แล้วก็ได้ EXP น้อยกว่าสว่านที่ซื้อจาก My Shop อยู่แล้วแหละนะครับแต่สำหรับใครที่ชิลๆผมปล่อยยาวๆครับ ก็ซื้อแบบสายประหยัดได้นะครับ ข้อที่ 4 นะครับ map ที่เรานิยมปล่อยบอทขุดนะครับก็ map แรกเลยนะครับ map ยอดฮิตก็คือทางเข้าทะเลทรายนะครับ ก็ได้เลเวล TM เนี่ยไวมากๆนะครับ เก้นมาตั้งแต่เลเวล100นะครับ อันนี้ก็ได้เลเวลมาประมาณ 1 ประมาณ2นะครับแล้วก็TM ตอนนั้นเก้นอยู่ที่ 77 นะครับตอนนี้ 147 แล้ว เก้นบอทแค่ เมื่อวานเก้นบอทแค่9-10 ชั่วโมงนะครับ รวมกับวันนี้ก็ประมาณ20 กว่าชั่วโมงประมาณ 1 วันนะครับ ได้มาหลาย TM เลยประมาณ 70-80 เลเวลนะครับก็มาปล่อยสบายๆ อย่างเก้นก็ไปดูหนังฟังเพลงกินข้าวเล่นเกมหรือเล่นเกมอื่นหรือออกไปข้างนอกนะครับ ก็ปล่อยบอทยาวๆได้เลยที่ทะเลทรายนะสำหรับใครที่คอมสามารถเปิดข้ามวันได้ก็เปิดข้ามวันที่ทะเลทรายได้เลย อีกอย่างหนึ่งแบบนี้นะครับ เราหาปาร์ตี้ได้ง่ายนะครับเดี๋ยวเก้นจะพูดเรื่องปาร์ตี้ทีหลังนะครับแล้วก็ map ต่อไปก็เป็น map quest นะครับ เพื่อนๆที่อยากทำ quest แต่ว่าขี้เกียจขุดเองก็ปล่อยบอทขุดได้ แต่อาจจะต้องระวัง monster ที่มาตีเราหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครเล่นเป็นสายสิงโตหรือว่า fox มันจะมี skill กันการโจมตีแล้วไม่โดนขัดเวลาขุดอยู่แล้ว แต่ถ้าอาชีพอื่นอาจจะต้องระวังระวังหน่อยนะครับ หรือว่าจะไปขุดตามเหมืองหิมะ หรือว่าเทชิชิได้เลยนะครับสำหรับใครที่จะหา ฮาคอนในการเปลี่ยนคลาส3นะครับ เดี๋ยวเก้นจะทำเป็นไกด์ วิธีเอาแร่ในเหมืองไปแลกเป็นฮาคอนนะครับ มันจะมี quest ตามเหมืองทะเลเอ้ยเหมืองหิมะกับเทชิชิอยู่นะครับ ถ้าเก้นว่างมีโอกาสเก้นจะทำคลิปให้นะ ก็เอาเป็นว่าหลักๆก็มี map ตามนี้นะครับ เพื่อนๆก็เลือกขุดหรือเลือกปล่อยบอทตามความเหมาะสมของเพื่อนๆได้เลยนะครับ ข้อที่ 5 นะครับปาร์ตี้นะครับก็ หลักๆในเกม ทริคเตอร์ นะครับ เราจะตี้กันได้ 6 คนนะครับ สังเกตว่าตี้ของเก้นจะได้ค่าโบนัส special นะครับ บวกเข้าไป 150% นะครับก็คือเราเป็นตี้หญิงล้วนนะครับตี้หญิงล้วนก็คือเป็นตัวละครผู้หญิงล้วนนะครับ พอตี้กันก็จะได้ค่า special บวก 150 เลยทำให้เราเก็บเลเวลแล้วก็ TM ได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็ map ทะเลทรายเนี่ยเราหาปาร์ตี้ได้ง่ายมากสำหรับใครที่เป็นเล่น ตัวละครผู้ชายก็เป็นตี้ชายล้วนนะครับเขาจะมีกระดานปาร์ตี้กด P มาได้เลย เขาก็จะรับ คนเข้าตี้กันอยู่รับสมาชิกนะครับ หญิงขุดเลเวล100ถึง150 ค่าอะไรอย่างนี้มันก็จะมีรับนะครับแต่ช่วงเลเวลที่ห่างกันจริงๆเนี่ยไม่เกิน 100 เลเวลนะครับอย่างเก้นเลเวล100 มีคนเข้ามาในตี้เก้นเลเวล195 เราก็ยังได้โบนัสอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเลเวล200 ขึ้นไปแล้วปุ๊บ เราจะไม่ได้นะครับ เราก็หา balance ในการ หา member ในปาร์ตี้เอานะครับก็สมมุติว่าเป็นตี้ของเก้นเนี่ยก็จะรับคนที่ไม่เกินเลเวล200 เราก็จะตี้กันได้โบนัส Special EXP ขึ้นมาอยู่นะครับ แล้วก็ใครที่ขุดตามเหมืองหรือตาม map quest ต่างๆนะครับ ก็จะแนะนำกระเป๋าเสริมเข้าไปอีกนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ขุดทะเลทรายไม่จำเป็นนะ อันนี้เก้น ไม่จำเป็นเลยจริงๆ มันไม่ได้จำเป็นเลย แต่ว่าเก้นแนะนำสำหรับใครที่ปล่อยบอทยาวๆ แล้วไม่มีเวลาดูจอนะครับ กระเป๋านะครับ ก็จะเพิ่มค่า weight นะครับ หรือว่า WT นะครับ ย่อๆ ตัวย่อของ weight นะครับ ก็จะเพิ่มมา 11,200 นะครับ ตามเลเวลที่เราใส่ได้นะ ถ้าเราเลเวลสูงเราก็มาซื้อกระเป๋าเพิ่มน้ำหนักที่มันเลเวลสูงเราจะได้ค่า weight ที่สูงขึ้นนะครับ อย่างอันนี้ได้ 18,000 เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางเลือกสำหรับคนขี้เกียจนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาวิ่งไปกลับดูจอบ่อยก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครปล่อยข้ามวันข้ามคืนเนี่ย จะซื้อกระเป๋าแล้วไปขุดตามเหมืองตาม map quest เนี่ย ก็แนะนำให้มีกระเป๋าเพิ่มน้ำหนักเราจะได้เก็บไอเทมได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็สำหรับเซิร์ฟ My Trickster นะครับ ตอนนี้ก็ GM เขาได้ปรับ มี map เข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็เข้ามาในParadise Shop ได้เลย แล้วมาซื้อกับ NPC ได้นะครับมันจะเป็นWing Pod นะครับ เป็นDrilling Zone นะครับ ก็คือในโซนนี้เนี่ย ก็จะมีแต่ว่ามีแต่คนเข้าไปขุดเลยนะครับมีแต่คนเข้าไปขุดเป็นโซนของการปล่อยบอทขุดเลยนะครับ เดี๋ยวเก้นวาร์ปเข้าไปให้ดูนะ ภายในนะครับก็จะไม่มี NPC นะครับ ก็จะมีคนเข้ามาปล่อยบอทขุดอยู่สำหรับใครที่ไม่ชอบความวุ่นวายเหมือนเมื่อกี้นะครับ ก็เข้ามาขุดใน map นี้ได้ ใครที่มาแบบเป็นแก๊งมีปาร์ตี้ของตัวเองนะครับ ก็เข้ามาในโซนนี้ก็จะดีนะครับไม่เจอความวุ่นวายเนาะ อันนี้เป็นแถมนะครับสำหรับเซิร์ฟ my trickster นะครับ ก็จะมี พอเราเข้ามาที่เว็บไซต์ของเขานะครับ แล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะ แล้วมากด Daily Login ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็กด Login รายวันนะครับมันก็จะได้รับวัน เอ้ย จะได้รับรางวัล Login เสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันนะครับ นี่นะครับ ก็เก้นได้รางวัลมาแล้วนะครับเป็นนี่นะครับ Daily Login Reward นะครับ จาก GM เลยนะครับ นี่นะครับ เราก็มากดรับได้เลย ของ Daily ที่เรารับไปเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมพิเศษของ เซิร์ฟ Mine นะครับเดี๋ยวเก้นจะพาไปแลกนะครับที่NPC Miranda ที่ Megapolis นะครับ เดี๋ยวเราวาร์ปไปก่อน นี่นะครับ NPC จะอยู่ตรงนี้นะครับ มากดแลกเปลี่ยนได้เลยนะครับ เดี๋ยวเก้นหาก่อนหน้า นี่นะครับpower drill box นะครับ อันนี้นะ เรามากดแลกเลยนะครับ นี่นะครับ ได้มาแล้วนะครับ ก็จะอยู่ในช่องไอเทมของเรานะ เรามาดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ เปิดมาแล้วนะครับ เราก็จะได้เป็นสว่านฟรีนะครับสำหรับ อันนี้เลเวล1ก็ใช้ได้เลยนะครับ คือดีมากๆเลยนะ ความทนทานอยู่ที่ 300 นะครับ แล้วก็ได้มาเป็น สัตว์เลี้ยงขุดฟรีนะครับ อันนี้จะอยู่แค่ 1 ชั่วโมงนะครับ ต่อวันนะเพื่อนๆก็มาได้บอทขุดฟรี 1 ชั่วโมงทุกวันเลยนะครับ เพื่อนๆก็เก็บไว้ใช้ได้นะครับสำหรับกล่องอันนี้เก้นเปิดให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะจริงๆ เพื่อนๆถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องมาเปิดเล่นเหมือนเก้นนะครับ เดี๋ยวระยะเวลามันลดเนาะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับระบบบอทขุดในเกม ทริคเตอร์ นะครับ ก็เงื่อนไขของแต่ละเซิร์ฟมันไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เก้นทำตัวอย่างให้ดูของเซิร์ฟ my trickster นะแล้วก็ ถ้าเกิดคำถามไหนเก้นตอบได้เก้นก็จะตอบนะ ถ้าเพื่อนๆถามเข้ามา แต่ถ้าไหนเก้นไม่แน่ใจเก้นก็ตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าเก้นก็ไม่ได้เชี่ยวชาญทุกเซิร์ฟนะครับก็เก้นเล่นไม่กี่เซิร์ฟเองนะครับ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาถามเก้นก่อนได้นะครับ ถ้าเก้นตอบได้เก้นก็จะตอบนะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเก้นด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่คอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็กดติดตามกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย